สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปางนะครับตัวร้านรถไถมือสองลำปางเนาะครับเนาะ มาอัปเดตสินค้าหน้าร้านกันนะครับอุปกรณ์มือสองก็มีนะครับพวกผานบุกเบิกผานพรวนนะครับโรตารี่นะครับโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 0813662756 นะครับ วันนี้มาเริ่มต้น สองกันแรกก่อนนะครับคูโบต้า L5018 SP ทั้งสองกันนะครับคันนี้ปี 64 นะครับรถชั่วโมงใช้งานเพียง500กว่าชั่วโมงนะครับ นี่ครับสีเดิมหมดนะครับสีเดิมหมดทั้งกันนะครับแป๊บงามอยู่เรียกมาหมาบอะนะครับมากเดิมนะครับถูกมากเดิมแน่นอยู่นะครับ ยางหน้าประมาณ 75% ยางหลังประมาณ 75% บวกนะครับ ท่อนคันไม่เคยตัดชั่วโมงใช้งาน500กว่าชั่วโมงนะครับเนี่ยสีเดิมทั้งคันเนาะครับเนาะ ตอนนี้เปิดราคา 549,000 บาทนะครับ นี่ครับตัวเพาปันนะครับ PTO ยังไม่เคยใช้งานเตือนะครับ รถใช้งานน้อยนะครับนี่ สีเดิมทั้งคันนะครับ 549,000 บาทนี้อุปกรณ์2ชิ้นนะครับ มีใบดันหน้าแล้วก็ผาน6ตราช้างนะครับแบบมากเมิกอย่างครบหมดนะครับมากเครื่องนะครับนี่ ลูกมากเดิมแน่นอยู่ ครับนี่รถใช้งานน้อยนะครับ 549,000 บาทนะครับ ส่วนการถัดไปนะครับ L5018 SP ปี 65 นะครับคดีชั่วโมงใช้งาน1,000 ชั่วโมงนะครับสีเดิมเช่นกันครับรถสีเดิมเช่นกันนี่ครับ รถสีเดิมเช่นกันแป๊บเดิมนะครับโรงงานมาร์คครบมาร์ค เครื่องครบโรงงานไม่เคยแกะนะครับท่อนคลัตช์ไม่เคยตัดนะครับ คันนี้ 1,000 ชั่วโมง ใช้งานนะครับยางหน้าประมาณ 65% ยางหลังก็ประมาณ 65% บวกนะครับเนาะเกือบ 70ให้สวยแห่งเดิมอยู่นะครับคันนี้ราคาเพียง 499,000 บาทนะครับ 499,000 บาทมีอุปกรณ์2ชิ้นนะครับมีใบดันหน้าแล้วก็ผาน6ตราช้างมาครบเช่นกันท่อนคลัตช์ไม่เคยตัดสีเดิมนะครับซุ้มล้อแบบยังสีเดิมหมดนะครับ เช็คความใช้งานให้นะครับ 499,000 บาทเท่านั้น ครับ ส่วนกันถัดไปนะครับกันถัดไป กันนี่คูโบต้า LC708 SP นะครับกันนี่ปีรถปี58นะครับ รถสีเดิมนะครับชั่วโมงใช้งานมา 2,600 ชั่วโมงครับเครื่องเดิมอยู่นะครับ ครับ นี่ครับกันนี่นะยางหน้าประมาณ 70% ยางหลังประมาณ 65% นะครับ กันนี่ รถกับใบดันหน้า 310,000 บาทนะครับ ส่วนเอา2ชิ้นใบดันหน้ากับผ่าน6ตราจ้างนะครับกับ 340,000 บาทนะครับนี่ รถพร้อมใช้งานนะครับ รถพร้อมใช้งานสีเดิมพื้นฐานรถไล่มานะครับ 2,600 ชั่วโมงปี 58 ครับ คันถัดไป การถัดไปคูโบต้า L5018 DT นะครับ 5018 DT นะครับจะมี2กันนะครับกันแรกปี 62 นะครับก็นี่เนาะส่วนอีกกันหนึ่ง กันนี่ปี 59 ครับอีกกันหนึ่งปี 62 นะครับราคาตั้งไว้เต่ากัน 429,000 บาทครับ 429,000 บาททั้ง2คันนะครับเนาะมีอุปกรณ์ใบด้านหน้าแล้วก็ผาน6นะครับ คันนี้ก็จะมีเก็บสีมาทั้ง2กันนะครับ 50 DT ทั้ง2กันนะครับมีเก็บสีมานะครับยางหน้าใหม่ยางหลังประมาณ 65% บวกนะครับท้ายก็แห้งดีอยู่นะครับนี่ครับ คันนี้ชั่วโมงใช้งานไปประมาณ 1,800 ชั่วโมงนะครับส่วนคันนี้ 2,200 ชั่วโมงนะครับราคาต่อกันครับ 429,000 บาทนะครับมีเก็บสีมา เก็บสีเพื่อความสวยงามนะครับแต่เครื่องเกียร์ดีนะครับเครื่องเกียร์ดี ครับ 429,000 บาท สองคันนี้ลดได้เยอะอยู่นะครับมาต่อรองกันที่ร้านได้นะครับผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองอย่างฮือเช็คความใช้งานฮือ นะครับเนาะ สองคันนี้นะ L5018 DT นะ 429,000 บาทครับส่วนถัดไปนะครับ4018 SP นะครับก็นี่ปี 64 นะครับท่อสิ่งงามๆเนี่ยนะปี 64ยังนา ถ้าอยากให้เปลี่ยนใหม่ก็มาอู้กันมาต่อรองกันที่ร้านได้นะครับก็นี่รถสีเดิมทั้งคันนะครับ 390,000 บาท 390,000 บาทท่อนคลัตช์ไม่เคตัดนะครับมาร์กเดิมโรงงานครบหมดนะครับสีสันเดิมโรงงานเนาะ ปรับฐานล้อได้นะครับทุกกันนี่นะท้ายแห้งสวยอยู่เนาะ กันนี่ 390,000 บาทมาครบหมดนะครับ อีกคันหนึ่งนะครับ 40 DT นะครับ 40 DT ก็ เพียงแค่ 359,000 บาทนะครับยางหน้าใหม่1คู่นะครับ อุปกรณ์2ชิ้นเช่นกันนะครับทั้ง2การ 40 นะครับมีใบด้านหน้าแล้วก็ผาน5ตราช้างนะครับ นี่ครับส่วนอุปกรณ์อื่นๆนะครับก็มีข้อมูลนะครับ เครื่องตัดหญ้าผานทวนผานยกร่องครับ ก็ สนใจติดต่อมานะครับโทรมาได้เบอร์ 0813662756 นะครับพี่น้องครับ